SWOC นะครับ SWOC ย่อมาจาก Smart Water Operation Center หน้าที่ไว้รวบรวมข้อมูลนะครับ เพราะว่าเรามีโทรมาตรนะครับ ถือว่าเป็นสถานีวัดน้ำท่าหรือกระทั่งสถานีวัดน้ำฝนเรากระจายอยู่ทั่วทุกลุ่มน้ำก็ส่งสัญญาณมาที่นี่มาทำการประมวลรวบรวมวิเคราะห์นะครับสถานการณ์น้ำต่างเพื่อที่จะให้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของผู้บริหารคือระบบ DSS เพื่อจะสั่งการไปศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะที่อยู่ในพื้นที่อีก 17 พื้นที่ เราอันนี้เป็นถือว่าเป็นศูนย์แม่ มีศูนย์ลูกเสร็จมีศูนย์หลานอีกครอบคลุมทั่วประเทศ เราสามารถที่จะสั่งการนะครับ เรื่องจัดการน้ำเนี่ยได้รวดเร็ว เพราะว่ามีระบบการประชุม video conference ติดต่อกันทั่วประเทศเลยครับ สำหรับ AI เองนะครับถือว่าเป็นพื้นฐานที่เป็นข้อมูลในการที่ทำระบบพยากรณ์ของเรา การใช้ AI เกี่ยวกับเรื่องของการคาดการณ์นะครับ เรื่องน้ำท่าน้ำฝนในรุ่มต่างๆนะครับ ที่จะมาใส่ในโมเดล ยกตัวอย่างเช่น โปรแกรมนาคนะครับ ซึ่งเป็นในลุ่มเจ้าพระยา หรือโปรแกรมต่างๆ ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ครับ หรือกระทั่ง SWOC RF เองเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ตรงนี้นะครับ เรื่องน้ำเนี่ยถือเป็นข้อมูลเปิด ซึ่งรัฐบาลเองให้ความสำคัญนะครับ ให้ประชาสัมพันธ์ เราประชาสัมพันธ์รูปไหนบ้างครับ อย่างเช่นนะครับ Facebook นะครับ ตามเพจต่างๆเนี่ยเพจเรารักชลประทานรอบรั้วชลประทาน หรือกระทั่งระบบไลน์ที่มีแต่ละพื้นที่ อย่างเช่นกลุ่มบริหารการจัดการน้ำเองเนี่ยครับ ในพื้นที่โครงการชลประทานเนี่ย101 โครงการ หรือโครงการชลประทานจังหวัดเนี่ย76 โครงการ ก็จะมีกลุ่มผู้ใช้น้ำอยู่ กลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยมีไม่น้อยกว่า 50,000 กว่ากลุ่ม คือทุกมิติแหละครับ สามารถจะรู้ข้อมูลของศูนย์บริการน้ำอัจฉริยะได้ทุกเวลานะครับ ด้วยข้อมูลที่ถูกต้องรวดเร็วแม่นยำ ใน 13 มิถุนาปี 2007 เนี่ยกรมชลประทานก็จะครบ 122 ปี วิสัยทัศน์เนี่ยก็เกิดจากการแสดงความเห็นจากทุกภาคส่วนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของกรมชลประทานเนี่ยก็เสนอมาวิเคราะห์มาเนี่ยว่าเป็นองค์กรอัจฉริยะที่มุ่งนะครับสร้างความมั่นคงด้านน้ำหรือ Water Security เพราะฉะนั้นเองนะครับ ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะนะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นในอนาคตทำอย่างไรต้องอยู่ที่ไหนสามารถจะรู้เรื่องน้ำเรื่องท่าได้หมดเลย เพราะเราต่ำตั้งแต่เรื่องของการคาดการณ์ปริมาณน้ำเก็บข้อมูลใช้ระบบเรียลไทม์ทั้งหมด มีการวิเคราะห์มีการสั่งการนะครับ ระบบการบริหารจัดการน้ำเป็นประตูระบายหรือกระทั่งคลองต่างๆ ในการปิดเปิด พออันนี้ทำสำเร็จก็มีการเรียนรู้ว่าอาจจะแก้ไขปรับปรุงอย่างไร ก็จะขยายผลไปแต่ละภาคแต่ละพื้นที่ เพราะมันจะสอดรับกับเรื่องขององค์กรอัจฉริยะในปี 80 ครับตรงนี้